ตอนที่แบบ เริ่มเป็นแบบตาอักเสบแล้วก็เป็นตากุ้งยิงอ่ะ
อืม
คือใช้
ทาตา <laughs> ไม่ใช่
ไม่
แบบ เป็นหนักใช่ไหม
ไม่รู้สึกว่านิสัยการกินผักของกูอ่ะมัน develop มาจากตอนม.ปลายที่เรากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันทุกวัน
อีกแล้วเหรอ
เออ จริง
ตำนานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับเผือกทอด
ๆมึงเดี๋ยว คลิปนี้มันจะไปจบที่ไหนวะ ไม่เฟซสรุปแล้วเฟซมึงคือ
เลือดกรุ๊ปบี
<laughs> จบไป
ฮัลโหล
เฮียแกงอีกแล้ว
แกว่าคราวที่แล้วก็คือไม่ทันตั้งใจถ่ายแต่มันถ่ายคราวนี้คือตั้งใจกดถ่ายไม่ถ่ายอีหอกงง ทุกคนเรากลับมา set up นั่งอีกแล้วหลังจากเราเป็น vlog มาสักพักใหญ่ๆ
เพราะว่าหมดมุกแล้วไม่รู้จะทำอะไร
ไม่คือตอนนั้นอะมันไม่ว่างเว้ยพอไม่ว่างอะ
อืม
vlog มันแบบมันถ่ายไวมันไม่ใช่ถ่ายไวหรอกแต่มันแบบนัดเจอปุบปับอะ
อืม
ถามว่าอันนี้ไม่ปุบปับหรอก็ปุบปับแต่เพราะว่าไงมันปุบปับแล้วเป็นคลิปนั่งคุยแบบไวๆเพราะว่ามันคือคลิปป้ายยูป้ายยา
ก็นิดนึง เดือนมกรามาแล้ว
<laughs> ซึ่งก็ถ่ายกันโอ้ยอันนี้ไม่ได้ต้นมกราขนาดนั้นอันนี้กลางๆ
กลางอันนี้เป็นกลาง
อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าเพราะว่าอะไรจ๊ะเพราะเรารีบเพราะว่าวันนี้เราสต็อก2คลิปก็จำเสื้อผ้านี้ไว้ <laughs> งั้นคลิปมันงงต่อกันไม่ละอันนี้อ่ะงงทีหลัง งงไปหมด
ไม่หรอกไม่เป็นไร
อ่ะ
ก็
เชิญ
โอเค เดี๋ยวก่อนช็อต
<laughs> ขึ้นไม่ถูกขึ้นไม่อ่ะกูเป็นพิธีกรให้ก็ได้ก็อย่างที่ทราบว่าปกติยายพิมพ์มาก็จะมาพร้อมกับอะไรจ๊ะ1
ช็อต
2 3 makeup หรือไม่งั้นก็คืออะไร1 2 3 skincare เพราะไงเป็นอยากเป็นมีความฝันอยากเป็น beauty blogger
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> แต่ว่าไม่คือพอมันเป็นอะไรที่อยู่ใน daily basis ของเราอะเราก็จะแบบว่า
อีนี่แบบ แต่งหน้าแทบทุกวันเลยไงยกเว้นวันที่ปวดตา
ใช่เพราะว่าแบบ
<laughs> ปวดตาก็แต่งส่วนอื่นไม่แต่งตา
ใช่คือตอนนี้ก็คือก็ยังไม่หาย ก็ขออนุญาตนะคะยาตากุ้งยิงก็
เข้าได้เหรอ
เข้าได้เข้าได้
มีเหรอมีมันมีที่มันมีไม่
ไม่รู้
บอกเลยช่วงนี้ดูคลิปแบบท่องเที่ยวก็เยอะแล้วก็ดูคลิปกินอาหารร้านกินอาหารเยอะอะ
อืม
แล้วช่วงเนี้ยสปอนเซอร์พวกแบบยาแก้ท้องอืดอะไรต่างๆอะเขาเข้าเว้ยเขาควรเข้า <laughs> เขาควรเข้ามาบ้าง อีนี่อืดทุกครั้งที่กิน
คนที่มีปัญหาท้องอืดอยู่ตรงนี้
อืดทุกครั้งที่มี vlog การกิน
อาหารไม่ย่อยอยู่ตรงนี้
แล้วแบบกลับมาปุ๊บตาย <laughs> แบบตอนอยู่นะตอนกินอ่ะตอนถ่ายคลิปมันก็โอเคไง
อืม
พอกลับถึงบ้านปุ๊บตอนกลางคืนมึง
นอนไม่ได้เลยมึง
<laughs>
น่าสมเพช นะ
แต่วันนี้เราไม่ได้เป็นยาเราเป็นเมคอัพ
โอเค นี่คือสิ่งแรกที่ชอบในเดือนมกรา
อืม
จริงๆซื้อมาตั้งแต่ช่วงปลายธันวา
อือฮึ
แล้วหลังจากซื้อมาก็ใช้ทุกวัน จริงๆทุกวันแบบทุกวันจริงๆยิ่งตอนที่แบบ
อ่า
เริ่มเป็นแบบตาอักเสบแล้วก็เป็นตากุ้งยิงอ่ะ
อืม
คือใช้
ทาตาไม่ใช่
ไม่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 
แบบ เป็นนักใช่ไหม
ไม่ ไม่คือใช้คือเอามา balance ที่แก้มแทนที่จะไปแต่งตา
ให้สีมันอยู่ที่แก้ม
ใช่ คือมันน่ารักมาก combo สีมันน่ารัก
อุ้ยในกล้องมันชมพูมากเลยอ่ะ
คือในชีวิตจริงมันก็ออกชมพูแหละ แต่ว่าชื่อสีอ่ะ มันคือของ Intuit Duo Sheer Shimmer Blush สี 02 Peach Lover
ฮะ <laughs> พอรู้ชื่อสีละฮะเอาเปิดไงวะ
ไม่คือมันคือเหมือนซีรีส์เนี้ยเขาทำออกมาเป็น warm tone ทั้งหมด แล้วแบบ จำได้ว่าสีเบอร์1อ่ะ01มันคืออะไรสักอย่าง แต่ว่าครึ่งหนึ่งมันเป็นสีชมพู แล้วอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นสีเหลืองเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ แล้วสาว cool tone อย่างเราอ่ะ
เอออีน่ไม่แบบไม่อีเนี่ยเป็นคนเนี่ยเผื่อใครไม่รู้เผื่อลูกค้าไม่รู้
มันจะ นะ
อีนี่จะเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันออก warm tone แบบอะไรสีส้มๆอ่ะจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
ใช่ เพราะว่าสีผิวตัวเอง
อืม
คือเนี่ยเป็นคนผิวเหลืองมากอยู่แล้วอะคือถ้ายิ่งทาลิปสีส้ม ปัดแก้มสีส้มอะไรเข้าไปอะมันไม่เข้า
อืม
มันแบบ มันเหลืองจนแบบเหมือนคนเป็นดีซ่านเลยอะก็เลยไม่ love
สวัสสวัส
แล้ว อันเนี้ยมันก็แบบว่า คือมัน สีอย่างเงี้ยมันดูจะแบบออกมันคือถึงมันจะเรียกว่าแบบ peach lover มันดูจะแบบ warm tone นะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วคิดว่ามันค่อนข้างจะ neutral มันอยู่ตรงกลางอะ คือมันไม่ได้ warm แล้วมันก็ไม่ได้ cool ขนาดนั้น แล้ว มันก็มีความ shimmer ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อยู่
เห็นไหมวะมันไม่เห็นนะ เอาไงดีเอาเดี๋ยวเอาจากนิ้วเฉยๆก็ได้
คืออันเนี้ยมันก็จะมีความแบบ shimmer ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน shimmer แรง แล้วแบบหน้าเงาแบบเงาวาววับอะ
เห็นปะ
แต่ว่า
อันนี้ฝั่งส้มอันนี้ฝั่งชมพู
นั่นแหละ คือมันก็จะมีความหน้าเงาวาววับเป็น หนังปลาทูนิดหน่อย แต่ว่าพอใช้ในช่วงฤดูหนาวที่เชียงใหม่มันหนาวมากๆแล้ว
เออเออช่วงนี้หนาวจริง
มันดีมาก แต่รู้สึกว่าแบบ ฤดูอุ่นก็ฤดูอุ่นนะ
มือดูอุ่นวะ
โทษโทษโทษฤดูอื่นๆมันก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าสีมันสวย สีมันสวยด้วย แล้วมันก็ราคาถูกด้วย
กี่บาท
ได้มา140กว่าบาท149ประมาณนั้น
อืม
แล้วจัดโปรบ่อยด้วยรุ่นนี้
อืมอืม
เซลล์บ่อย
มันก็แบบใช้ได้ทุกวันแบบ แก้มแบบ
ใช่แบบปัดขำๆอ่ะ
ดูแบบสวยๆธรรมชาตินะ I woke up like this
แล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ของ Sassy เป็น Fruity Pop Lip Balm คือมันเป็นลิปบาล์มมีสีปกตินั่นแหละ แล้วก็แบบทาแล้วก็จะสีชมพูตอแหลปกติ
อืม
แต่ช่วงเนี้ยใช้บ่อยเพราะว่า คือเวลาที่ต้องไปแต่งแบบต้องแต่งหน้าแล้วแบบไปทำงานตอนเช้าอะนะ มันก็จะ มันก็ต้องรีบๆแต่งอะเนาะมันก็แบบว่าลงกันแดดคอนซีลเลอร์เกลี่ยๆลงแป้งแล้วก็แบบปัดแก้มเยอะๆๆๆแบบด้วยอันนี้ แล้วหลังจากนั้นอะก็คือทาแค่เนี้ยแล้วก็ออกบ้านไปทำงานได้เลย คือมันมีสีอยู่แล้วอะคือมันเป็นสีชมพูแบบ ชมพูจุ๋มจิ๋มอะชมพูแบบดูไม่ได้ตั้งใจเด็กเยี่ยวราดอะมึง
<laughs> เฮ้ยอันนี้แบบมันจะมี ไม่รู้
มันจะออกมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นมันจะออกแบบ
เออ เออไม่แบบเป็นบาร์มทีู่ไม่ได้เหนียวด้วยแบบทาแล้วแบบแป๊บเดียวก็แบบ
เอ้ยชมพ ใช่มันก็จะเป็นแค่แบบบานมีสีแล้วก็แบบว่าปึ๊บ
พุดหายไปเลยเออ
ออกบ้านไปทำนู่นนั่นนี่แล้วมันอยู่ทน
อืม
อยู่แบบทนเลยล่ะคือกินข้าวแล้วก็แบบว่า เติมแค่ปาดเดียวก็แบบเออเหมือนเดิมละอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็เลยชอบใช้มากช่วงนี้ก็จะมีสองตัวนี้ที่ใช้แบบ ทุกวันทุกวันก็คือทุกวันจริงๆ ทุกวันก็คือตอนเช้าและกลางวันถ้าเย็นออกบ้านต่อก็คือก็เหมือนเดิมก็ ไปต่อเลย
อืมอืม จะบอก
จบแล้วมึง
อุ้ยไวมากเลยอ่ะ
มึงจะเอาอะไรอ่ะมีอันนี้น้ำของไม่บอกยี่ห้อ
<laughs> แย่มากอีสัตว์
อันนี้เป็นโกโก้ปั่นที่เติม coffee jelly
แย่มาก
ไม่บอกยี่ห้อด้วย
อีดอก ช่วงนี้เหรอเอาจริงๆช่วงสารภาพว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบไม่ค่อยออกบ้านด้วย <laughs> ทุกครั้งที่แบบ เห็นว่ามีคลิปอะก็คือนั่งแหละจำนวนครั้งที่ออกบ้าน <laughs> เพราะงั้นแบบก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในบ้านซะเยอะเพราะงั้นก็จะเป็นอะไรออนไลน์เช่นเพลงเลือดกรุ๊ปบี <laughs> มันดีจริงๆมันเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
ยังไม่ได้ฟังเลย
ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า <laughs> มันดี ถามว่าเลือดกรุ๊ปบีไหมก็ไม่แต่ว่านิสัยเลือดกรุ๊ปบีได้
กู เลือดกูบี
อ๋อเหรอโอ้ยมึง สั่งเลือดกรุ๊ปบีไม่กินผักเหรอ
กูกินแล้วกูแดกเป็นกระต่ายเลยอะทำไงดีอะ
<laughs> แม่เยเยเอิร์กบอกไงเออบอกไม่กินผักค่ะเพราะเลือดกรุ๊ปบีอย่างเงี้ยแบบคือเลือดกรุ๊ปบีเป็นเหตุผลของทุกอย่าง ไม่ทำอะไรก็คืออ๋อไม่ทำเพราะเลือดกรุ๊ปบีค่ะ
กูก็กินนะ กินผักเป็นกระต่ายเลยค่ะเพราะอะไรเพราะเลือดกูบี
<laughs> ยีเสือ แบบเฮ้ยทำไมแบบ
ไม่แต่ว่า
ไม่มีผัวสักทีเอ้าเลือดกรุ๊ปบีอย่างเงี้ย
อันนี้นอกเรื่องนะ
เออ
มีใครชอบกินผักบ้าง
อืมตอบยากมันมีผักที่กินแล้วก็มีผักที่ไม่กินก็เลยพูดว่าชอบกินไม่ได้ไง
เหมือนกันแต่ว่าของกูอ่ะกูจะมีแบบผักที่แบบคือถ้ามีผักที่แบบชอบกินแล้วแบบผักส่วนใหญ่ที่แบบ
อืม
คือเขาเรียกว่าไงมวลมหาผักทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วเรากินได้กูก็นับว่าชอบกินนะ
อืมก็ไม่ได้แบบ กูไม่ได้ชอบอย่างเงี้ยละกันหมายถึงว่าไม่ได้แบบโอ้
อืม
my god ฉันเห็นผักฉันคือแบบ อยากกิน
น้ำลายแตก
เออมันไม่ใช่นั่นคือเกิดขึ้นกับหมูสามชั้น
กูอะเป็น กูอะเป็นกับไอ้นี่ไงอะไรนะทุกครั้งเวลาที่ไปซื้อผักหรือว่าแบบเดินตามห้างแล้วมันมีงานของไอ้แบบงานขายผักอ่ะ
อ๋อเหมือนครั้งแล้วที่
เออ
เอ๊ะเราได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะหรือ
ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าแบบเวลาเจองานอย่างนั้นก็จะแวะซื้อผักแล้วแบบสิ่งที่
เออเออ
จะโดนสุดๆเลยอ่ะก็คือมะเขือม่วง
เออ
มะเขือม่วงยังไงคือก็ต้องแบบแวะหยิบแล้วก็ พวกแบบแครอท แล้วก็พวกแบบเขาเรียกว่าไงอะไอ้พวกแบบ iceberg อะพวกแบบผักสลัดต่างๆนานาแต่ว่าฉันบอกเลยว่าการที่ฉันกินอะ
อืม
ไม่ได้แปลว่าผอม เพราะว่าทำน้ำจิ้มอะ อ้วนกว่ากินหมูทอดอีกมั้งบางทีอะ
เออเหมือนแบบอะอยากให้กูผักที่กูกินที่กูแบบรู้สึกว่าโอเคชอบกินแล้วแบบมันดูเป็นผัก
อืม
ที่สุดนะคือผักบุ้งนี่มั้ง ส่วนอื่นๆนะกูแบบไม่ค่อยแบบ ถามว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ผักได้ไหมได้แต่ถามว่ามันเรียกว่าผักไหมก็แบบหัวไชเท้าอย่างเงี้ยอยู่ในหมวดหมู่ผักไหมก็ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบให้สารอาหารเหมือนผักอะนึกออกปะหรือเห็ดอย่างเงี้ย
อืม มันก็ได้ อืม
เห็ดแม่งเป็นโปรตีนด้วยซ้ำอะคือเป็นแบบ ไม่โอชอบโปรตีน
ผักโขมอะ
<laughs> ก็ได้แต่ก็แบบไม่ได้แบบ oh my god this is my favorite เข้าใจไหม
จริงเหรอกูอะชอบมากเลย กูชอบผักโขมชอบกินแบบพวกผักสลัด ที่แบบเอาไปจิ้มกับแบบ ranch อีกทีนึงอะ
ก็กินได้อะไรอย่างเงี้ย
พวกแบบแครอทจิ้ม ranch อะจะชอบมาก
คือแบบถ้าวันไหนกูรู้สึกแบบอยากกินผักอย่างเงี้ยกูก็จะกินพวกเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
อืม อืมอืม
หรือแบบสลัดโรลที่แบบเขาแบบแวบในมา
ไม่ กูรู้สึกว่านิสัยการกินผักของกูอ่ะมัน develop มาจากตอนมปลายที่เรากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันทุกวัน
อีกแล้วเหรอ
เออ จริง
ตำนานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับเผือกทอด
ๆแล้วแบบเอาเผือกทอดมาเทใส่ในกล่องแล้วก็แบบ
ใน กล่องที่ไม่เราวิธีการกินอยู่เว้ยทุกคนซื้อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมันจะประมาณ20 บาทอะไรประมาณนี้มั้ง
เออเออ
แล้วก็เผือกทอดถุงหนึ่งเผือกทอดถุงหนึ่ง10 บาท
อืม
แล้วควรซื้อน้ำด้วยเพราะว่าน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเผ็ดอยู่
ใช่
แล้วแบบเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เปิดกล่องก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วก็ราดน้ำจิ้มเราก็เอาตะเกียบ
อืมแล้วเราก็กิน
เราจะเก็บกินไปก่อน กินกินจนหมดแล้วแบบพอทุกคนกินหมดแล้วมันจะเหลือน้ำจิ้มอยู่ในนั้นเว้ยแบบเหลือประมาณนึงอะประมาณนึงเลยอะสิ่งที่ทุกคนควรจะทำคือแกะถุงเผือกเทเข้าไปในกล่องก๋วยเตี๋ยวลุยสวนปิดฝาเขย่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 าเสร็จปุ๊บใช้ตะเกียบ
อืม เขย่า <laughs> แล้ว ใช้ตะเกียบคีบกินค่ะ
คีบกิน ใครไม่เคยลองเผือก My favorite เดือนนี้ <laughs> เผือกทอดน้ำจิ้มสุกี้ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้สัตว์น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด มึง แล้วแบบใครเป็นคน invent เมนูนี้วะคือจำไม่ได้ว่าใครเป็นคน invent เมนูนี้
กูว่ากูใช่ปะกูว่ากูเพราะว่ากูอ่ะแบบคือเหมือนแบบเราไปอ่ะมันแล้วเราแบบซื้อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันอ่ะ
อืม
แต่กูอ่ะแบบหิวไงไม่อิ่มกูซื้อผักทอดด้วยละกันแล้วกูก็เหมือนแบบเราก็แบบตอนแรกก็กินแยกกันแล้วกูเหมือนแบบ พวกเราอ่ะเป็นบางทีอ่ะชอบทดลองอยู่แล้ว
ใช่
ก็เหมือนแบบเฮ้ยมึงลองมาจิ้มกินกันเถอะแล้วแบบมึงมันอร่อย <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบมึงลองมึงลองมึงลองแล้วทุกคนก็แบบ
ไม่ แล้วหลังจากนั้นอะทุกคนก็คือเวลาซื้อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนขึ้นมาจะต้องมีเผือกทอดเท่านั้นคือเป็นกฎ
ต้องซื้อผักทอด แล้วแบบบางคนก็แบบบางคนกินน้อยนะแบบกินยังไงก็กินไม่หมดอ่ะแต่ก็ซื้อ
เออ อีพีอีพลอย อีพลอยเลย
เพราะแบบอีพลอยมึงไม่กินเผ็ดนะแต่
ซื้อกินด้วย
ก็งงว่า มันอร่อยจริงๆ
ไม่ แต่จำไม่ได้ไงว่าคนที่ invent อะคือมึงหรืออีชม
เออกูนะมันอยู่ระหว่างกูกับชมนั่นแหละ
เพราะอีชมอะ ใช่เพราะอีชมบางทีมันก็ชอบหาทำอะไรแปลกๆแล้วมันก็เฮ้ยมึงดีนะอย่างเงี้ย
ก็คืออะไรปะก็คือคนหิวสองคนกับอีชะนีกินน้อยสองคน
ไม่ตอนนั้นกูกินเยอะอยู่ตอนนั้นคือกูกินเป็นหาลงเลยไม่รู้ด้วยอะไร
เออแต่ตอนนั้นก็กินเยอะอยู่ เมื่อไหร่จากชีเอิร์กมันกูปี
นอกเรื่องเรานอกเรื่องเพราะอะไรเพราะเราเลือดกรุ๊ปบี
เออมันกูโอต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า
กูเลือดกรุ๊ปบีกูได้ อ่ะ
เหนื่อยเลยไม่ก็โอ้ยนี่มีคอนเทนต์แล้วเห็นไหม favorite
สรุปแล้วไปเดือนนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกับเผือกทอด
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เผือกทอดแล้วต้องเอาเผือกทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาจริงๆทุกคนต้องคือรู้ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นสูตรโกงของทุกอย่างอ่ะ
ใช่
คือมันกินกับอะไรก็อร่อยอ่ะแต่แบบ มึงลองดูมันได้จริงๆอ่ะแบบอันนี้คือแบบจีนของจีนเลยเผือกทอด
อืม แต่ว่านะกูรู้ละถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้นะเดือนหน้า น้ำจิ้มซีฟู้ดของปั๊บแมงกะพรุนย่างในถนนคนเดินเจอกูแน่
<laughs>
กูขอเขาแยกทุกอาทิตย์เลย
อีห่า
กูขอเขาซื้อถุงแยกทุกอาทิตย์เลยมึง
มึงซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวกูชิม
มีอยู่ข้างล่างตอนเนี้ยมีอยู่ข้างล่าง
<laughs> อีดอก
กูมึงกูไปซื้อทุกอาทิตย์แล้วกูขอเขาแยกถุงทุกอาทิตย์เลยมึงเพราะว่ากูจะแบบเทใส่ในแมงกะพรุนน้อยๆอ่ะแล้วที่เหลือกูก็เก็บไว้กินกับอย่างอื่นอ่ะ
อีห่า มึงก็แบบ เอาจิ้มกินว่าทอจิ้มกินอะเราจะเลือกปริมาณได้เราจะเหลือเยอะ
เออใช่
อย่าเทถ้าเทมันจะแบบกะยากนิดนึงถ้าจิ้มอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเกิดว่ากูเทอ่ะคือที่เหลือเราก็สามารถแบบมัดปักถุงแล้วก็เอาใส่ในช่องฟรีซได้ไง
อ๋อเออ มึงฟีดเลยเหรอ
ฟรีซ พริกมันจะได้ไม่คายไงแบบวันถัดมา2-3วันถัดมากูก็จะได้แบบว่าเอาออกมาวางนิดนึงแล้วก็แบบกินได้แบบอร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
มึงเราก็ไม่ได้นั่งคุยกันมานานเหมือนกันเนาะ
<laughs>
เราก็ไปเรื่อยเหมือนกัน
ไม่ แต่ว่าบอกเลยว่าร้านแมงกะพรุนอันนี้นะตั้งแต่ฝึกงานมาคือฝึกงานมาได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆซื้อกินทุกอาทิตย์
อืม มึงกินกินทุกวีคใช่ไหมอ๋อใช่เพราะเออใช่เพราะว่ามึงแบบทำงานถึงวันอาทิตย์แต่ว่าแบบหยุดจันทร์อังคารเอาเพราะงั้นมึงทำงานเสร็จมึงก็จะเป็นถนนคนเดินตลอดนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ ใช่ไปทุกอาทิตย์แล้วก็ซื้อทุกอาทิตย์จนแล้วคือแบบเชื่อไหมว่ากินแมงกะพรุนเนี้ย
อืม
กินร้านเนี้ยจนเอาไปป้ายให้ทุกคนตอนเนี้ยคือแบบทำงานเสร็จเลิกถ้าเป็นวันอาทิตย์นะ
ทุกคนเลิกงานแล้วก็ไป
ทุกคนจะมาออกันอยู่ ใช่ทุกคนจะมาออกันอยู่ที่ร้านแมงกะพรุนเพราะว่าอะไรเพราะฉันบอกว่าเธอแมงกะพรุนร้านนี้อร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บมากทุกคนโดนป้ายค่ะ
อุ้ยป้ายยาเก่งเพราะอะไรเนี่ยเพราะเงินกูบี
เพราะว่ามาทำ YouTube
เออใช่เพราะเงินกูบีค่ะ
ไม่มึงเลือดกูบีไม่ได้ อันนี้กูเลือดกูบีไม่ได้
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าทำเพราะอยากอวยไงมึงอีห่ามันก็ต้องอวยหน่อยไหม
นี่ถ้าดูอยู่อ่ะเข้าสิ เงินเหรอ
นี่นะนี่นะเป็นคนขายแบบเก่งขนาดนี้เลยนะทำงานกับเพื่อนแบบว่า4-5คนทุกคนมาซื้อแมงกะพรุนแล้ว product ของคุณเขาจะไม่ซื้อเชียวเหรอน้ำวาซาน
อืม มั่นมาก
อีห่ามึงก็แล้วกูก็แบบว่าเนาะนักป้ายแมงกะพรุนหนึ่ง
มึงเออมึงแบบไปอะไรไปแมงกะพรุนอ่ะมึงกูเพิ่งดูคลิปอันนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าเดี๋ยวถ้ากลับไปหาเจอเดี๋ยวจะเอาคลิปมาแปะให้เป็นคลิปอ๋อไม่ใช่แมงกะพรุนอีสัตว์ <laughs> ปลาปักเป้า แล้วมึงเคยเห็นปลาปักเป้ากัดหอยปะ
ไม่
มึงมันเป็นคลิปปลาปักเป้ากินข้าวอ่ะคือเหมือนว่าเขาแบบใช่ไหมแล้วแบบก็มีหอยแบบอยู่ที่พื้นน้ำอ่ะพื้นทรายอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เงี้ยแล้วมันก็ฟันมันอ่ะมึงกัดเปลือกหอยแครงอ่ะแตก
อีดอก
มึงปลาปักเป้ากัดหอย
มึงเดี๋ยว คลิปนี้มันจะไปจบที่ไหนวะ
<laughs>
ไม่เฟซสรุปแล้วเฟซมึงคือ
แล้วกูบี
<laughs> จบไป
ไม่จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะว่าเป็นเฟบก็ไม่ได้คือกูไม่แน่ใจว่ากูเคยพูดในคลิปเราไหม
อืม
หรือมันเคยพูดแต่มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ on หรือมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่า
อืม
กูจะแบบอีอาจจะรู้ตลอดว่ากูเป็นคนชอบดูรายการ reality TV show
อืม
ก็แบบชอบดูอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นเป็นพิเศษ
อืม
เหมือนแบบ พวกแบบ Project Runway อะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบมานั่งเมาส์กับอีนี่หรือแบบ RuPaul's Drag Race ซึ่งตอนนี้แบบ RuPaul's Drag Race ซีซั่นใหม่เพิ่ง on คือวันที่เราถ่ายนะมึงเพิ่ง on ไปเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ว่ามัน on 2 EP ในรวดเดียวในครั้งแรก
อืม
ต่อไป week ต่อไปก็จะ EP ต่อไปถ้านี่ on อ่ะน่าจะแบบวันเดียวกันกับที่ on EP 4 ถ้าทำไลน์ไม่มีอะไรผิดพลาดซึ่งเอ้ยสนุกสนุกสนุกเหมือนแบบ
อืม
มันก่อนหน้านี้มันจะมีความรู้สึกว่า Drag Race มันจะมีความเหนื่อยๆขึ้นเว้ยเพราะว่ามันยาวแบบมันกลายเป็นแบบ
อืม
episode 1ชั่วโมงเต็มอะแต่ตอนนี้มันย้ายช่องไปฉายที่
อืม
MTV แล้วมันโดนหั่นให้เหลือ45นาที
อืม
ต่อ1 episode เพราะงั้นมันก็จะมีความแบบฉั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 บ สนุกขึ้นแล้วก็มีคนเข้ามาแข่งก็แบบคนปังก็คือมีคนหนึ่งที่เดินเข้ามาแบบเดินเข้า workroom มามึงแล้วทุกคนในนั้นรู้จักอะ
อืม
แบบคือนางเดินเข้ามาก็มีคนหนึ่งแบบ is that Sasha Colby นางก็แบบ period เงี้ยแล้วทุกคนก็แบบนางก็เดินไปแล้วทุกคนก็เหมือนแบบ ทุกคนลุกฮืออะแล้วจนแบบทุกแล้วอันนี้คือ
อืม
take สองเว้ยคือเหมือนนางเมาแบบ take แรกอะก็คือนางเข้ามานางก็พูดแบบประโยคเข้าบ้านของนางนางก็เดินไปแล้วทีมงานก็แบบว่าขอใหม่ได้ไหมอะแล้วแบบก็บอกแบบคนที่เข้ามาก่อนทุกคนว่าแบบช่วยทำให้มันดูไม่เหมือนเป็นแบบ meet and greet ของซาชาหน่อย
อืม
มือคือเขาเป็นคนดังแบบดังมากก็ถึงขั้นแบบมันมีแบบเดินรันเวย์แรกอะ
อืม
กรรมการคนหนึ่งอะมิเชลวิซาร์เป็นแบบกรรมการประจำเพื่อนของรูพอเขาก็พูดว่าแบบ
อืม
มันแบบกูจำคำ exactly ไม่ได้แต่คำแปลก็คือแบบฉันต้องบอกตัวเองให้หยุด fangirling คนนี้ก่อนเพื่อจะได้ตัดสินเขาได้อะไรเงี้ย
อืม ขนาดนั้น
<laughs> คือกูก็ไม่รู้ว่า เขาจะไปได้ไกลแค่ไหน
อืม
รู้ละกันดู spoil มา <laughs> แต่มึงมันแบบมันคือตำนานอ่ะ นี่คือแบบตำนานแล้วเขาก็เป็น trans girl ด้วย
อืม
ใช่ เพราะงั้นก็เอาใจช่วยเชียร์แม่ซาชิโคบิ ก็ถ้าใครดูมาเมากันได้ สนุก
ไม่มีหรอกมึงเฮียรายการมึง
เออ
niche มาก
ใครดูนางงามไหมวันที่เรา on ไม่ใช่ว่ะ วันที่เรา on คลิปนี้นางงามมงไปแล้วว่ะ ต้องคลิปหน้าที่เราจะถ่าย
มีนางงามแล้ววะ
คลิปหน้าที่เราจะถ่ายแบบเขาจะประกวด Miss Universe ใหญ่ไง
อ๋อเหรอ
เออเขาประกวดวันที่ 14 ก็คือวันที่เราลงคลิป คลิปที่เราจะถ่ายคลิปต่อไป แต่ว่าตามเวลาไทยอ่ะมัน15เพราะงั้นก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์
มึง ไวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เนี่ยก็แบบ ไม่แต่ว่ามันของปีที่แล้วมึงมัน2022แต่ว่ามันแบบมัน
อ๋อ
late มามกราเออ
อื ม
อะไรเนี่ย นี่มันคลิปอะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้
คลิปก็คือไม่ได้นั่งคุยกันมานาน เพราะว่าเจอกันก็คือขาลากตลอด เขาเรียกว่าได้ข่าวว่าขาสั่น
ค่ะ
ขาเมื่อยแบบ
คือแบบ ออกกำลังกายไม่ได้ไป3 วัน กูคิด
<laughs> คนเห็นไหมว่า คนมันบาปหนักอะ <laughs> มันก็ดีไหม อ่ะ bye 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 เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปต่อไปต่อ ซึ่งทุกคนได้ดูก่อน bye เฮ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe มามันพูดคุยกัน bye จ้า เหนื่อย